สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาทำงานกับจันนะคะ จันพาไปทำงาน ใกล้จะถึงแล้ว ดูตึกสวยๆ เขากำลังก่อสร้างกันค่ะ ก็จะทำลาน นั่งเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆ ตึกสูงๆ ตรงนู้นก็จะเป็น สนามบิน การไทยอยู่ชั้น 5 ขณะนี้เวลา กี่โมงแล้วล่ะ 8 โมงเช้านะคะ นู่นตึกจันอยู่ข้างหน้า ตึกที่ทำงานจันอยู่ข้างหน้า จะเป็นอะไรไหมเนาะ คนเยอะค่ะ มีแต่ที่นี่มีแต่ร้านอาหาร กับบริษัทใหญ่ๆต่างๆนะคะ ธนาคาร ประมาณเนี้ย ร้านอาหารใหญ่มาก เดี๋ยวจะมาให้ดูตรงเนี้ยวิว ร้านอาหารข้างหน้าก็มี เยอะมากร้านอาหาร เพราะว่าที่นี่มันมีแต่ บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้น เดี๋ยวจันให้ดูตรงตึกนั้น ตรงนั้นสวย สวยมาก ตึกมันจะเอียง ทำวิวสวยมาก ไฟสวยๆ ตรงนี้ช่วงบ่ายนะคะ เขาจะเปิดน้ำพุ นะ ตึกนี้สวย ที่ทำงานก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ ระดับเนี้ย ดู ตึกเขาสวยนะ เขาสร้างสวย ท้องฟ้าก็จะครึ้มค่ะ เพราะว่าฝนมันตก ตกทุกวันช่วงฤดูใบไม้ผลิ เอ้ย ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ช่วงนี้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง เห็นไหมเหมือนสระว่ายน้ำเลยนะ แต่จริงๆไม่ใช่สระว่ายน้ำนะ ตรงข้างล่างนู้น เดี๋ยวจะพาให้ดูตรงข้างล่างนู้นก็จะเป็นอุโมงค์แล้วมันจะเป็นถนนด้วยนะ รถวิ่งผ่านได้ค่ะ ตรงนู้น จะมีหลายชั้นมาก เห็นไหมรถวิ่งผ่าน ช่วงนี้เวลา 8 โมงเช้า มืดครึ้มค่ะ เนี่ยร้านอาหารนี่สวย เดี๋ยวจะพาเดินเดินเดิน เนี่ยตึกเนี่ยทั้งแถบอะค่ะ ตึกเนี่ยสูงมาก แล้วเมื่อก่อนจันจะผ่านตรงนี้นะคะ ผ่านข้างหน้าเนี้ยเข้าไปในร้านอาหารจันเพราะว่ามันทะลุกันได้ จันจะพยายามหลีกเลี่ยงหน้าคนนะคะ สมัยก่อนจะเดินทะลุตรงเนี้ย เพราะว่าเข้าไปข้างใน ข้างในจะไฟสวยมาก มันเป็นตึกใหญ่หลายบริษัทมากเลยค่ะ นะเข้าไป Bonjour, bonjour tout le monde. Bonjour partout dans le monde. เป็นร้านอาหาร จันจะพยายามหลีกเลี่ยงหน้าคน แต่มันก็มีแวบๆอ่ะ ก็มีร้านสตาร์บัคด้วยนะ เห็น คนเดินสวน นี่ตรงเนี้ย ร้านอาหารหมดเลยแถวเนี้ย ไปตรงนู้น ฝั่งตรงนู้นก็จะมี อะไรเขาเรียกอะไร ไอ้ที่คลินิกอะค่ะ คลินิกไปหาหมอสำหรับพนักงานแถวนี้แหละ ต่างบริษัทต่างๆ ที่ทำงานจันอยู่หัวมุมนะคะ ข้างซ้ายมือ ตึกข้างหน้าก็จะเป็นตึกที่อพาร์ตเมนต์ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่แบบว่า เป็นอพาร์ตเมนต์ ตรงที่เดินเล่น เวลาพักเที่ยงเขาก็จะมานั่งกินข้าวแถวนี้ เพราะว่ามันเป็นลานใหญ่ ตึก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้จันด้วยนะคะ อย่าดูเฉยๆนะคะ กดไลค์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ